สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมีของเล่นใหม่มา แนะนำแล้วก็เดี๋ยวจะรีวิวเล็กๆน้อยๆให้ฟังแล้วกันพอดีผมไปได้ตัวนี้ของ Blackdeer มามานะครับ ก็คือตัวนี้ มันเป็นหัวตะเกียงแบบนี้ ซึ่งจริงๆอ่ะมันมีหลายแบบมาก แต่ตัวผมอ่ะผมไม่ชอบที่เป็นแก้วลายๆอย่างนี้ผมก็เลยเลือกตัวนี้ เพราะตัวเนี้ยเดี๋ยวจะลองต่อให้ดูว่าแสงมันออกมาค่อนข้างสวย อันนี้แล้วแต่ความชอบ ก็แพ็คมาในแพคเกจจิ้งตัวนี้ค่อนข้างดูดีเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นหัวปล่อยแก๊สนะครับก็อยู่คู่กันอย่างนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ไปได้มาก็คือเป็นแก๊สซาลาเปาของ Blackdeer เหมือนกันนะครับ มันก็จะเป็นยี่ห้อเดียวกัน แต่ถ้าเพื่อนๆหาซื้อตัวนี้จริงๆอ่ะแก๊สมันยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ เพราะว่าผมจะแนะนำตัวนี้ คือเวลามันเป็นยี่ห้อเดียวกันอยู่อย่างเงี้ยมันก็มองสวย แต่ถ้ามันเป็นคนละยี่ห้อคือเดี๋ยวมันจะไม่คุมโทนสำหรับผมอ่ะผมจะมีตัวนี้เป็นคล้ายๆซองหนังเป็นงานทำมือนะครับ เราแค่ใส่เข้าไปอย่างนี้ปึ๊บเท่านี้แก๊สจะยี่ห้ออะไรตัวหัวจะยี่ห้ออะไร มันก็จะคุมโทนแล้ว มันก็อยู่อย่างนี้ เป็นการเพิ่มความน่ารักให้เต็นท์เราด้วยถูกไหมครับ แล้วก็แก๊สกระป๋องทั่วไปที่เราใช้อย่างเงี้ย ก็จะมีเหมือนกันครับ มีเป็นตัวนี้ ง่ายๆเลยครับ เวลาใส่ก็แค่นี้เลยปึ๊บเนี่ยวางคู่กันน่ารักเลย อันนี้ก็จะไปต่อกับเตาแก๊สหรือต่อกับหัว burn อะไรก็ได้ปกติ แต่ผมว่าใส่แล้วมันดูดีดูแพงขึ้นประมาณนี้ครับ ก็ไม่ยากครับวิธีประกอบก็ง่ายๆเลย แก๊สซาลาเปาเราดึงตัวนี้ออก เก็บไว้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันไว้เวลาเราไม่ใช้งานปิดไว้อย่างนี้ก็จะปลอดภัยขึ้น ง่ายๆนะครับ แก๊สซาลาเปาตัวนี้มันเป็นเกลียวอย่างนี้เลยครับ อ่า ไอตัวหัวจ่ายแก๊สของเรา มันก็เป็นเกลียวถูกไหมครับ ง่ายๆเลยเราก็จับเข้าหากันแล้วไขอย่างนี้เลย อ่ะจะได้ยินเสียงฟิตขึ้นมาคือแก๊สออกมาแล้ว ทีนี้จะไขขนาดไหน เราขันแค่ตึงมือพอนะครับ แล้วก็ตัวด้านข้างตัวนี้คือตัววาล์วหมุนเปิดหมุนปิดแก๊สนะครับ แล้วก็ใส่หัวเข้าไปอย่างนี้เลย อันเนี้ยคือเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ น่ารักตั้งไว้กลางโต๊ะแล้วก็แคมป์นั่งกินข้าวกัน ผมว่ามันเพิ่มเสน่ห์ให้แคมป์นั้นๆเพิ่มขึ้นไปอีกประมาณนี้ เมื่อประกอบเสร็จแล้วนะครับ วิธีจุดเนี่ยผมแนะนำให้อย่างนี้ ควรจะจุดไฟแช็กก่อนนะครับ แล้วค่อยๆหมุนเปิดแก๊สประมาณนี้ เมื่อติด เราก็เอาตัวนี้ครอบลงไป สาเหตุที่ให้จุดไฟแช็กก่อนเพราะงี้ เวลาเราเปิดแก๊สไปเงี้ย เราไม่รู้มันแรงมาไปแล้วเดี๋ยวพอจุดปุ๊บมันปุ๊บขึ้นมาอย่างนี้เลยเห็นไหมครับเนี่ยขณะที่ผมรู้ตัวผมยังสะดุ้งเลย แต่ถ้าเราดูช้าอีกทีนะครับ แต่ถ้าเราจุดไฟแช็กก่อน เราค่อยๆหมุนเปิดแก๊ส อ่ะอ่ะมันเริ่มจากเบาๆได้ใช่ไหมครับแล้วก็ เราก็ครอบไว้อย่างนี้แล้วก็เร่งอีกนิดนึงแล้วแต่ใครอยากได้สว่างมากสว่างน้อยคือผมอะชอบตัวนี้เพราะผมรู้สึกว่าเออมันดูแปลกนะมันเป็นแบบคล้ายๆรังผึ้งเป็นรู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 ขึ้นมาประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมจะลองปิดไฟให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับ ปิดไฟแล้วประมาณนี้เลยครับก็ จุดทิ้งไว้เล็กๆประมาณนี้ผมว่ามันน่ารัก ถ้าเราอยากได้สว่างก็อย่างนี้เนี่ยประมาณนี้เลยครับ ไอ้รูปทรงเนี่ยมันแล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยจะเป็นทรงแจกันทรงโอ้นี่เยอะมากครับ ประมาณนี้ตัวนี้ก็เป็นอีกไอเทมหนึ่งที่สายแคมป์ควรจะมีนะครับเดี๋ยวผมไปเปิดไฟก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ไฟเปิดโอ้โหสุดยอด เดี๋ยวดับแล้วนะครับ ดับวิธีดับก็แค่หมุนตัวนี้ปิดครับวิธีเก็บก็ ดึงตัวนี้ออกระวังร้อนนิดนึงแค่นั้นเองครับแล้วก็เราไขตัวนี้ ประมาณนี้เลย นะครับก็ง่ายๆเก็บเข้ากล่องประมาณนี้ เป็นลองดูนะครับเป็นอีกไอเทมหนึ่งที่น่าสนใจมากนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับหวังว่า จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านขอบคุณมากครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ